วันนี้มาเจอครัวคุณเอ๋นะครับ แต่ครัวคุณเอ๋ย้ายมาทำครัวในเมืองนะครับ วันนี้มาแกงปลากระพงขาวนะปลามงนะครับ ไม่ใช่ปลากระพงนะครับ แกงส้มนะครับ นี่นะครับ เป็นครัวในเมืองครัวบ้านพ่อตาแม่ยายนะครับ มาดูกันเลยเพิ่งซื้อปลามาเมื่อเช้าสดๆเลยนะครับ หล่อนะครับ ก็เลยต้องมีหลายบ้านเป็นธรรมดานะครับ ทุกคนก็ต้องทำใจนะครับ ตามสถานการณ์ผมให้ทันนะครับ ผมว่าผมอยู่บ้านไหนทำอะไรอยู่บ้านไหนนะครับ โอเคครับ นี่ก็คือมาอธิบายคร่าวๆให้เพื่อนฟังนะครับ อาจจะงงบ้างอะไรบ้าง ว่าทำไมผมมีหลายบ้านหลายครัวนะครับ เพราะว่าผมคนหล่อนะครับ <laughs> ก็เลยมีหลายบ้านหลายครัวนะครับ เพื่อนๆโอเคครับ มาแกงส้มกันต่อเลยครับ น้ำเดือดพลกๆแล้วนะครับ เราก็ใส่ปลาของเราไปเลยนะครับ นี่หัวปลานะครับ หัวปลามงนะครับ ใส่ลงไปเลยครับผม บีบน้ำมะนาวลงไปสักนิดนะครับ เพื่อเพิ่มความหอม พอน้ำแกงส้มเราเดือดได้ที่เราก็ใส่ บัวลงไปเลยนะครับ ก้านบัวลงไปเลยนะครับ รากบัวไหมครับเขาเรียกอะไรนะครับ นะครับ แล้วก็รอให้เดือดนะครับ แล้วก็ปิดแก๊สได้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับ แกงส้มเรา